สิ่งสำคัญที่ชีวิตคนเมืองอย่างเราต้องการ นั่นก็คือความสะดวกสบาย ภายใต้พื้นที่ความเป็นส่วนตัวของตัวเองใช่ไหมครับ ผมแนะนำที่นี่เลย TC Green Condominium พระราม 9 เพราะที่นี่นอกจากจะโดดเด่นด้วยการที่ออกแบบสวยงามลงตัวน่าอยู่แล้ว ยังครบครันไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ในแบบที่เราไม่ต้องออกไปไหนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนสวยร่มรื่นที่รายล้อมทั่วโครงการสระว่ายน้ำโล่งโปร่งสบาย คลับฟิตเนส ลิฟต์โดยสาร ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง และร้านค้าต่างๆ ที่พร้อมให้บริการอีกมากมาย จึงทำให้วันหยุดพักผ่อนของเราเป็นวันที่คุ้มค่ามากๆเลยล่ะครับ TC Green Condominium พระราม 9 ตอบโจทย์คนที่รักความเป็นส่วนตัวและสะดวกสบายได้อย่างครบครันเลยครับ แวะเข้ามาดูโครงการหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรเลย 02-203-1555 หรือตามรายละเอียดที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ